สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราได้มาใหม่นะคะ คือไม่หาที่ไม่ได้ถ่ายหน้ามานานมากนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราได้มาใหม่ประมาณ1อาทิตย์แล้วก็ จะเป็นของแบรนด์อีลิกนะคะ ก็คือกล้องอาจจะแปลกแล้วก็สถานที่แปลกไปนะคะคือเรามาถ่ายชั้นบนสุดของบ้านคือชั้น3นะคะ นี่นะคะแพ็กเกจคือนี้เราขอไม่บอกชื่อร้านนะคะเพราะว่าเขาส่งของที่แบบมีตำหนิมาให้คือซื้อราคาเต็มมาเลยอะซื้อมา290 บาท รวมส่งก็340เนาะคือตำหนิ คือแพ็กเกจมันปิดไม่ได้อะคืออะไรอะ คือสั่งของครั้งแรกมาแล้วนี่เป็นร้านดังด้วยนะ เป็นร้านดังแล้วเขาส่งของแย่ๆอย่างนี้ไปให้เราเราขอไม่บอกชื่อร้านแล้วกัน นี่น่าจะเป็นของอีลิกคือได้มาราคาเต็มแล้วได้อย่างนี้มาแล้วสกุชี่ไม่ slow เหมือนที่เขาบีบในคลิปด้วยนะดูดิ มันไม่ค่อย slow อะไม่เหมือนตอนที่เขาบีบในคลิปเลย เนื้อแข็งมาก คือเราเห็นของไม่ไทยที่เราขายไปยังนุ่มกว่าอีกนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับ 3,000 Subscribe นะคะ ยังครั้งที่แล้วที่บอกว่ายังไม่ประกาศกิจกรรมเพราะว่าน้องมิ้นยังไม่ครบ50 sub เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่เนาะ เอาของน้องมิ้นมาแจกเหมือนเดิม ก็คลิปนี้อาจจะไม่ตัดต่อนะคะไม่มีเวลาเลย นุ่ม slow มากเลยนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะแต่ไม่ค่อย slow อ่ะ มัน slow อยู่นิดๆอ่ะดูดิ เนื้อมันจะแน่นๆนะคะ ก็ตอนนี้มีสีออกมาใหม่แล้วด้วยนะ แต่เราไม่มีตังค์ซื้อนะคะต้องเข้าใจ ก็มัวจะมารีวิวแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย